ตอนนี้เราอยู่ในงาน Coffee and Bakery ครับ Session ต่อไปครับจะมาสอนการทำเครื่องดื่ม ชื่อหัวข้อว่ารังสรรค์เมนูยังไงให้น่าจดจำแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหม แล้ววันนี้ผมจะได้น้องบอลนะฮะเป็นบาริสต้ามือขวาผู้ช่วยที่แบบเก่งมากๆ มาช่วยในการ create เมนูเพิ่มมูลค่ายอดขายทำยังไงให้แตกต่างทำยังไงให้เพิ่มมูลค่า สร้างการน่าจดจำสร้าง journey ให้ลูกค้า เดี๋ยวพบกันหน้าเวทีเลยครับ โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาคิดคอนเซปต์นะครับในการทำเวิร์กช็อปนี้เป็นเวิร์กช็อปการรังสรรค์เครื่องดื่มยังไงให้น่าจดจำก่อนอื่นขออธิบายก่อนละกันวันนี้ผมจะมีใช้เป็นช็อตกาแฟใช้จากเครื่อง Espresso Machine ซึ่งการสกัดโดยการใช้เครื่อง Espresso Machine เนี่ยเราก็จะใช้การสกัดปริมาณกาแฟเนี่ยคือน้อยแล้วก็สามารถรีดความเข้มข้นออกมาให้ได้เยอะที่สุด อัตราส่วนในการสกัดเนี่ยครับ ratio ก็จะอยู่ที่ หนึ่งต่อ สอง หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของปริมาณของกาแฟ ส่วนสองเนี่ยก็คือ ratio out เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของปริมาณน้ำที่ออกมา เมนูแรกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เมนูแรกจะเป็นเมนูที่ชื่อว่า
ได้ครับ
Latte Cookie ครับ
กี้
ขั้นตอนต่อมาครับเราจะมาผสมส่วนของนมนะครับกับไซรัปให้เข้ากันเนาะซึ่งวันนี้เราใช้เป็นไซรัปของดาวินชีตัวนี้เป็นคุกกี้นะครับเมนูลาเต้แล้วก็เมนูที่เป็นนมเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากับคุกกี้มากตัวรสชาติที่ได้เนี่ยมันจะมีความหอมมีความเป็น nutty สูงขึ้น สุดท้ายเนี่ยการตกแต่งด้วยตัวคุกกี้ crumble เนี่ยมันช่วยเพิ่มมูลค่าให้ร้านเราเนี่ยสามารถที่จะแตกต่างได้นั่นเองเนาะไซรัปเราใช้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร
ยี่สิบ
อันนี้เป็นอัตราส่วนของแก้ว สิบหก ออนซ์นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ตัวช็อต
เอสเปรสโซ่ตีกับ
เอสเปรสโซ่ครับเพื่อเอามาตีให้มันเกิดเป็นโฟมน้ำแข็งนะครับเล็กน้อยใน pitcher ครับ
ให้แบบเกิดฟองได้ง่ายขึ้น
ครับ แล้วก็ใช้เป็นตัว hand blender แบบนี้ครับในการที่จะปั่นตัวช็อตเอสเปรสโซ่ให้กลายเป็นโฟมนุ่มๆได้ แล้วก็เทโฟมเอสเปรสโซ่ที่ได้ครับลงในแก้วเลยนะครับแบบนี้ ด้วยความที่มีอากาศอัดเข้าไปในเอสเปรสโซ่เนี่ยมันก็จะทำให้มันมีความเบามากกว่า ต่อไปก็ใช้เป็นคุกกี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราใช้เป็นไซรัปคุกกี้ของดาวินชีในการ create เนาะสุดท้ายแล้วผมมองว่าความสวยงามแล้วก็ความอร่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือการโรยคุกกี้ crumble ครับ เอาไปบดหยาบๆครับ แล้วก็โรยข้างหน้าได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนู Latte Cookie Crumble ครับ เมนูที่สองครับเราจะไปเมนูมีความ create มากขึ้น เป็นเมนูที่เหมาะกับกาแฟดำ เมนูนี้ครับมีชื่อว่า Lunar Shandy ครับ ซึ่งเมนูนี้ก็จะมีส่วนประกอบของ espresso shot จะมีโทนิกนะครับ แล้วก็จะมีไซรัปต่างๆ นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะได้โทนของความเปรี้ยว มีความซ่า มีความสดชื่นมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีความเป็นผลไม้สีแดง ไซรัปวันนี้เราใช้เป็นของกิฟฟาร์ดครับ ก่อนอื่นเลยครับน้องบอลจะบดกาแฟออกมาอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมก่อนครับ ช็อตที่ได้ครับตัวนี้ก็สกัดออกมาโดยใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัมนะครับ แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ใส่ไซรัปครับ
ก็จะมีตัว อันนี้อันนี้สิบ ml อ่ะแล้วก็ตัวเลมอนเนดให้
เลมอนเนดครับให้ความเปรี้ยวนะครับ ตัวเมื่อกี้เราได้ความเป็นเป็นผลไม้แดงผลไม้สุกนะฮะไซรัปตัวที่สามครับก็จะเป็น blood orange ครับตัวนี้ให้ความหอมของความเป็น tropical หน่อยๆ feeling ก็คือจะมีความสดชื่นตัดกับความเปรี้ยวนะครับก็ ห้ามิลลิลิตร เช่นเดียวกันครับ สุดท้ายมาเพิ่มความหอมครับของความเป็นดอกไม้กับ elderflower ครับก็ใส่ประมาณ ห้ามิลลิลิตร ครับ สามารถปรับไซรัปได้อันนี้เป็น guideline ในการ create แล้วกันครับต่อมาก็มาเตรียมจัดเสิร์ฟแล้วครับส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของโทนิกใช้เป็นโทนิกนะครับ แปดสิบมิลลิลิตร แล้วก็เราก็จะมา shake อันนี้เราก็กรองนิดนึงครับแล้วก็เทไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับกับเมนูที่มีชื่อว่า Lunar Shandy กับไซรัปกิฟฟาร์ดครับ แก้วที่สามครับเมนูนี้เนี่ยเราเอาใจสายคนที่ไม่ดื่มกาแฟแล้วกันเนาะแบบ non coffee กันบ้างครับเมนูนี้เนี่ยชื่อเท่มากเลยเหมือนกับบาริสต้าเลยบลูเบอริต้านะครับซึ่ง blue เนี่ยแน่นอนว่ามาจากคำว่าบลูเบอรี่ครับเมนูนี้ครับเราใช้เป็นไซรัปของกิฟฟาร์ดสามตัวแล้วก็ตวงส่วนผสมใส่ลงไปในแก้ว ใช้เป็นตัวซอสเพียวเล่ก่อน ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับแล้วก็จะใช้เป็นตัวไซรัปครับอยู่ที่ สิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าครับอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร ครับ
โอเคนิดเดียวพอ
ขั้นตอนเสิร์ฟเนาะเราก็กรองนะครับตัวน้ำแข็งออกเนาะหรือเราอาจจะใช้เป็นล็อกไอซ์ก็ได้ก้อนกลมๆใหญ่ๆไว้ตรงกลางก็ได้ครับส่วนปากแก้วเนี่ยอาจจะใช้เลมอนนะครับปาดหรือใช้เกลือนะครับช่วยเพิ่มรสชาติหรือมิติของเครื่องดื่มมากขึ้นสุดท้ายก็ต้องไม่ลืมเนาะเพราะมันมีบลูเบอร์รี่ก็เพิ่มกิมมิคของความเป็นบลูเบอร์รี่เข้าไปนะเสร็จแล้วครับกับเมนูที่มีชื่อว่าบลูเบอริสต้าครับนี่ เมนูที่สี่ก็จะเป็นเมนูที่ชื่อว่า Watermelon Sparkling Cold Brew ครับขั้นตอนแรกก็ใส่ไซรัปแตงโม สามสิบถึงสี่สิบมิลลิลิตร นะครับใช้โซดาครับประมาณ เก้าสิบมิลลิลิตร หรือว่าสามออนซ์นั่นเองเนาะ เมนูนี้เนี่ยสามารถใช้เป็นช็อตเอสเปรสโซ่ก็ได้ครับแต่ว่าเราเลือกใช้เป็น cold brew แล้วกันฮะเป็นกาแฟสกัดเย็นนะครับขั้นตอนนี้ก็ใส่กาแฟ cold brew ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบมิลลิลิตร อันนี้ก็เป็นเมนูที่ตั้งชื่อว่า Watermelon Sparkling Cold Brew นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเมนูที่ห้าเป็นเมนู Dirty ครับวันนี้เราจะสกัด Dirty โดยใช้อัตราส่วน ratio หนึ่งต่อหนึ่งซึ่งก็จะมีความเข้มข้นสูงมากๆในการทำเนี่ยเราจะใช้กาแฟอยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัมแล้วก็จะดึงน้ำออกมาอยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะครับหลายคนทำ Dirty แล้วรู้สึกว่า ทำไมมันถึงไม่อยู่บนนมมันไม่ลอย เพราะว่าเวลาที่เราสกัดออกมาแล้วเรื่องของปริมาณน้ำที่มันเยอะเกินไปเนี่ยครับมันก็ทำให้ dirty มันจมได้ ตอนนี้เราเริ่มสกัดแล้วนะครับ ถ้าเราเป็นเครื่องชงกาแฟที่ไม่มีการปรับ flow control เนี่ยก็จะสกัดออกมา เก้า บาร์เลย ฉะนั้นอาจจะเน้นความละเอียดของกาแฟสูงหน่อยก็ได้ฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเล่นเรื่องของ pressure ได้ ฉะนั้นในช่วงของการรีดเนี่ยเราอาจจะมีการปรับแรงดันที่ไม่สูงมากจนเกินไปนะครับ นี่ก็เป็น dirty ที่เราสกัดออกมานะครับ ปริมาณน้ำที่ดึงมายี่สิบห้า
ครับหนึ่งต่อหนึ่งเลย
กรัมแต่ส่วนที่เราเห็นว่าตัวนี้มันจะมีความไหลเร็วกว่าปกตินิดนึง ถ้าโดยทั่วไปเนี่ยครับเราจะใช้วิปครีมด้วยในการผสม อย่างแรกในการสร้างความหนาแน่นได้ก็คือแช่เย็นให้มันเย็นจัดมากๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเอาเข้า freeze ก่อนประมาณ ห้า นาที อัตราส่วนของวิปครีมเนี่ยใส่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าถ้าเราใส่นมเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็แบ่งเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ ก็ได้ ก็เลือกวิปครีมที่ถ้ามีรสชาติหวานเลยก็ได้นะถ้าเราชอบ หรืออาจจะไม่หวานก็ได้ ปิดท้ายด้วยเมนูกาแฟดำกันบ้าง เป็นเมนูเอสเปรสโซ่โทนิกแล้วกันครับ ก็ใช้เป็นช็อตกาแฟ เสิร์ฟแบบอเมริกาโน่แหละ แต่ว่าเพิ่มโทนิกเข้ามาให้มันมีความซ่ามากขึ้น มีความสดชื่นมากขึ้น เมนูนี้ก็ใช้เป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับ วันนี้เราสกัดเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อสอง
ก็ เอสเปรสโซ่
ยี่สิบ กรัม ดึงน้ำออกมาประมาณ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ใช้เป็นโทนิกเนาะเป็นชเวฟ ก็ใช้ตัวชเวฟครับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร จริงๆเมนูนี้เนี่ยมันคล้ายกับ nitro cold brew เคยเห็นไหมฮะ nitro ก็คือเป็นกาแฟที่อัด nitro เข้าไป มันจะมีความซ่าๆเนาะทีเนี้ยคือถ้าเราไม่มีเครื่องทำ nitro เนี่ยการจะกินกาแฟอเมริกาโน่ที่มันซ่า มันก็เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือใส่โทนิกเข้าไปให้มันซ่าขึ้นนะครับ เพิ่มเลมอนเข้าไปหน่อยนึงครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราสามารถปรับใช้ได้อย่างง่ายๆนะครับ กับเมนูเอสเปรสโซ่โทนิกนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับกับเวิร์กช็อปการรังสรรค์เครื่องดื่มยังไง
ชากาแฟ แล้วก็เครื่องดื่มอื่นๆมากมายค่ะเดินได้เลยทุกร้านนะคะปีนี้เรามีผู้ประกอบการนะคะมาเข้าร่วมกับเรากว่าหกสิบบริษัทเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะมีกันกว่าแปดสิบบูธให้ได้เลือกช็อปกันแบบเต็มที่ซึ่ง
ให้น่าจดจำจาก WORLDWIDE Coffee ครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจครับแล้วก็ Subscribe ด้วยส่วนใครที่ มีคอมเมนต์อะไรอยากให้เราแจกสูตรหรืออยากทำเครื่องดื่มอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วพบกันใน งานต่อไปครับผม